และนี่คือเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของผู้ที่ดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันกำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
คุณบุภาค่ะ
คุณบุปผาเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ
หนองคายค่ะ
แล้วทานโทษนะคะตอนนี้อายุกี่ปีคะ
33ค่ะ
33 ปีนะคะมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำนาค่ะ
ปลูกข้าวพันธุ์ไหนเอ่ย
ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่แหละค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ากอขอป่ะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะช่วงนี้นี่เขาขายกันตันเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะยังไม่ขาย
อ๋อมันยังไม่ได้ผลผลิตเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
อ๋อ น้ำเห็ดสั่งให้คุณย่ากินค่ะ
โอ้คุณย่ามีปัญหาสุขภาพอะไรเอ่ย
ย่าเป็นโรคกระดูกผุค่ะ
ค่ะกระดูกผุเป็นมานานแล้วหรือยังคะ
เป็นมาได้5-6 ปีแล้วค่ะ
5-6 ปีแล้วนะคะแล้วคุณย่าไปหาคุณหมอบ่อยไหม
ไปบ่อยค่ะ แทบทุกเดือนเลย
อืม แทบทุกเดือนเลยคือตามที่คุณหมอนัด
ค่ะ
แล้วคุณหมอดูแลคุณย่ายังไงบ้างเอ่ย
ก็ให้ยามาทานแล้วก็นัดไปตรวจสุขภาพค่ะ
ค่ะทานโทษนะคะคุณบุปผาเป็นคนดูแลคุณย่าเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณย่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ปวดหลังปวดเอวค่ะเดินไม่ได้ต้องใช้ไม้ค้ำเดิน
ค่ะ ค่ะเดิน
แต่พอได้มาทานน้ำเห็ด
ค่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะไปไหนมาไหนได้แล้ว
คือดีขึ้นยังไงบ้างเอ่ย
แต่ก่อนย่าต้องใช้ไม้ค้ำเดินไปแล้วพอเดินไปได้ไม่ไกลแกก็ต้องได้คลานไปเอง
อืม
เพราะแกจะปวดเอวปวดขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้เดินเองได้ไม่ต้องใช้ไม้แล้วค่ะ
ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำ
ค่ะ
โอ้โห คือเดินสบายขึ้นเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วเดินได้ไกลแค่ไหนคะ
ก็ได้ไกลไปเดินเล่นบ้านเพื่อนได้แล้วค่ะ แต่ก่อนไปไม่ได้เลย
<laughs> ค่ะไปนั่งคุยกับเพื่อนได้แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะคะคอยดูมือคุณย่าด้วยว่าคุณย่าเอาหมากเก็บไปเล่นด้วยหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> อ๋อนะคะคุณย่าอาจจะคิดถึงสมัยวัย หนุ่มๆสาวๆเนาะนะคะไปเล่นกับเพื่อนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดินสักระยะทางถ้าเราลองคำนวณดูสักกี่กิโลคะที่คุณย่าเดิน
ไม่ถึงกิโลหรอกค่ะเพราะแกเดินเล่นตามเพื่อนบ้านแถวใกล้ๆนะคะ
อืม ค่ะแต่เดินหลายบ้านหน่อย
แต่ก็ดี ค่ะแต่ก็ดีกว่าแต่ก่อน
<laughs> ค่ะแล้วตัวคุณย่าเองรู้สึกยังไงบ้างคะ
คุณย่าเองก็รู้สึกดีขึ้นมากค่ะเพราะแต่ก่อนแกไม่ค่อยเห็นทานข้าวนะจะเบื่อข้าวแต่พอได้ทานน้ำเห็ดแกก็กินข้าวได้เยอะ
อืม ค่ะทานข้าวอร่อยเลย
ค่ะ
ค่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณย่าผอมเนาะ
ผอมค่ะแต่ตอนนี้ก็ผอมแต่ก็ยังดีกว่าแต่ก่อนค่ะ
อืมคือผอมแบบแข็งแรง
ค่ะ
คือไม่ได้ผอมเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้ยังพอมีน้ำมีเนื้อบ้าง
ค่ะ
โอ้แล้วหน้าตาคุณย่าสดชื่นขึ้นไหมคะ
ค่ะสดชื่นดีกว่าแต่ก่อนค่ะ
โอ้นะคะโอ้แสดงว่าตอนนี้คุณบุภาก็รู้สึกมีความสุขขึ้นด้วยนะยิ้มไปพูดไปนะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าหากว่าเราลองให้คะแนนน้ำเห็ดเต็ม100คะแนนคิดว่าให้คะแนนน้ำเห็ดสักกี่คะแนนดีคะ
ให้100เลยค่ะ
ให้100เลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห <laughs> ทำไมถึงให้100คะแนนเลยล่ะคะ
ก็แต่ก่อนคุณย่าเดินไม่ได้แต่ตอนนี้แกเดินไปไหนมาไหนได้แล้วนี่ค่ะ
โอ้เราเลยให้100คะแนนเต็มเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะไม่มีหักคะแนนสักหน่อยเหรอ
ไม่มีค่ะ มีแต่จะให้เพิ่ม
<laughs> อ๋อมีจะให้เพิ่มด้วย
ค่ะ
<laughs> ถ้าจะให้เพิ่มให้เพิ่มอีกกี่คะแนนคะ
ให้อีกสัก20คะแนนเลยค่ะ
โอ้เป็น120คะแนนนะทะลุประหลอดไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ค่ะนะแสดงว่าดีใจมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
รักคุณย่ามากไหมคะ
ค่ะรักค่ะ
รักมากๆเนาะเวลาที่คุณย่ามีความสุขกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเราก็รู้สึกดีใจไปด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้อยากจะให้ฝากข้อคิดนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคนที่เรารักถ้าเรารักเขาเราจะต้องดูแลเขายังไงบ้างคะ
คนแก่ไปไม่ได้นะคะตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องดูแลท่านค่ะเพราะว่าท่านตื่นมาตอนเช้าจะไปไหนไม่ได้อย่างคุณย่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องเตรียมอะไรไว้ให้แกทานอาหารพยายามบอกให้แกไม่ต้องทำงานหนัก
ค่ะ
ไม่ต้องเดินมากเพราะเดินมากแกจะเหนื่อย
ค่ะ
ปวดเอวปวดขาก็บอกให้แกให้เดินแต่ไม่ให้เดินระยะไกลนะคะ
ค่ะก็คือให้เดินพอให้แกได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายค่ะ
ให้ได้ขยับบ้าง
ค่ะ
เนาะนะคะแต่ว่าไม่ให้เดินมากเกินไปเนาะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่แกอยากทำเนาะทำอะไรแล้วมีความสุขก็ให้แกทำ
ค่ะ
นะคะที่สำคัญก็คือให้แกมีความสุขแล้วสุขใจแล้วก็สุขกาย
ค่ะ
นะคะเราก็พลอยจะมีความสุขไปด้วยนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆหลานๆกันต่อไปนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณบุภาเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะแล้วก็ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้กับคุณบุภาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อศูนย์บริการน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพโทร 084-668-0011 และ 084-668-5511